ที่นี่ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ร่ำลือกันมาก คือผีดุมากครับพี่ยอดสำหรับพี่ยอดเป็นคนในพื้นที่แห่งนี้แล้วก็สัมผัสกับสถานที่แห่งนี้มาอย่างยาวนาน เรื่องนี้ในความคิดเห็นของพี่ยอดเป็นยังไงครับ
พี่ก็เชื่อเรื่องนี้นะครับ
อืม
สมัยก่อนแม่เคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าพอมาตี 3ตี 4เนี่ยจะ แบกกระบุง หรือจะแบกไถเนี่ยมาทำนาอยู่ด้านหลังเนี่ย
อืม
จะต้องผ่านกกไม้ตรงนั้นข้างวัดเนี่ย แล้วแม่บอกเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวห่มขาวผมยาว
อืม
นั่งอยู่บนกิ่งไม้ข้างบนแม่ก็เดินแล้วชะเง้อมอง
โอ้โห
แล้วก็อาจ จะทำท่าว่ามาหลอกมาหลอนนะแม่ก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินผ่านว่าอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย จะทำมาหากินต่างคนต่างอยู่ก็แล้วกัน
อืม
นะแม่ก็ไล่ฟังก็บอกว่าสักพักหนึ่งก็หายวับไป
อืม
อันนี้คือคนแก่ไล่ฟังตั้งแต่เด็กแล้วพี่จำความมาได้
อืม อืม
นะครับเขาบอกว่าวัดเนี้ยมันก็มีความเฮี้ยน ทุกคนเคยเห็นแต่ว่า
อืม อืม
ไม่มาหลอก แบบแลบลิ้นปิ้นตาแบบหนังในหนังเราเห็นนะจริงๆแล้วเขามาปรากฏร่างให้เราเห็นแวบๆเนี่ยก็คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่นี้ก็แล้วกันแต่ว่าพี่ก็มีความเชื่อว่าที่เนี่ย
อืม อืม อืม
ดุ
อืม
เพราะหนึ่งตอนก่อบูรณะพี่เคยมาเดินผ่านที่เนี่ยรกโอ้โหงูชุมมาก
อืม
งูชุมมากแล้วก็พวกเสือปงเสือปลาเนี่ยแต่ว่าคนแถวบ้านเนี่ยในชุมชนเนี่ยเวลาจะมาที่เนี่ยต้องยกมือไหว้ก่อนบอกกล่าวก่อนเสมอว่าขอเจ้าที่เจ้าทางขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต้องคุ้มครองอย่าให้มาอะไรมาหลอกมาหลอนอย่ามาเจอกันเลยต้องบอกก่อนทุกครั้งที่เดินผ่านวัดนะครับ
อืม